แย่โคตรโคตรแย่โคตรโคตรเฮ้ยหรือว่า wind walk วะ เช็ด โอ้โหโคตรชิด อันนี้มันเป็นคูปองที่ตัวเกมเขาแจกฟรีนะซึ่งผมไม่รู้ว่าพอเขาเปิดเซิร์ฟจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะโดนรีไปหรือเปล่าดังนั้นวันนี้เนี่ยเรามาซื้อตัวละครกันดีกว่าผมว่าผมคงเล่นได้แค่แมตช์เดียววันนี้เพราะว่ามันจะรีเซิร์ฟแล้วดังนั้นผมจะเอาตัวที่ผมชอบที่สุด จัดไปเลยแก้คงอะ ว้าข้าคือนินจาที่แฝงตัวอยู่ในเงามืด นามของข้าคือกบเทพชิ หยอกหยอกหยอกแหมถ้ามา synchro กันได้นี่น่าจะโหดเอาเรื่องอยู่ ก็มาดูตรงนี้กันดีกว่าอันนี้เป็นไอเทมใส่ให้โปเกมอนหรือเปล่า เอาไว้ก่อนของที่มีประโยชน์เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาซื้อของที่เป็นแฟชั่นกันดีกว่าผมว่าเอาเป็นเซ็ตน่าจะสวยนะน่ารักอยู่นะ ชุดคาบิกอนเหรอแล้วก็เนี้ย ตัวอะไรวะผมว่าแฟชั่นเกมนี้น่าจะเยอะเอาเรื่องอันนี้มันดูแซ่บๆไปชอบสาวน่ารักมันต้องอันนี้สิจัดเลย ซื้อ yes เรียบร้อย เสร็จแล้วเราต้องไปแต่งตัวละครนะ นี่ไงใส่เป็นเซตสวยโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมา test ตัวละครเก๊กโคงะกันดูนะให้เจอกับปิกาจูแล้วกันพอเริ่มต้นเราก็จะเป็นร่างกบน้อยนะแล้วก็จะมี skill R skill R ทำไรเนี่ยยิงฟองน้ำโอเคผมอาจจะยังรีวิวไม่ละเอียดเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวรอมันเปิดเซิร์ฟอย่างเป็นทางการจริงๆก่อนเดี๋ยวค่อยมารีวิวกันแบบจัดเต็ม
Okay.
โอเคแล้วก็ skill ซี อาร์ ซี อาร์ ทำอะไร ทิ้งร่างปลอม คือวันที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นวันที่ยี่สิบหกแล้วไงแล้วมันเป็นวันสุดท้าย ที่เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยจะเปิดให้ทดลองเล่นไง นั่นแหละอย่างที่บอกนั่นแหละเดี๋ยวรอเซิร์ฟเปิดจริงๆอ่ะเดี๋ยวรอมันเป็นภาษาอังกฤษจริงๆก่อนเดี๋ยวจะมารีวิว
Okay.
skill ให้ดูแบบ เป๊ะๆเลย ตอนนี้ก็เล่นเอาสนุกสนุกไปก่อนแล้วกัน ปิกาจูมี skill ไอ้นี้ได้เหรอยิงตะข่ายไฟฟ้า โอเค พอตัวละครเลเวลมัน up อะ skill มันก็เหมือนว่าจะเปลี่ยนไปด้วยนะแล้วก็มันก็ต้องเลือกสาย skill ด้วยอะไรอย่างเงี้ย skill มันจะค่อนข้างหลากหลายไงนี่เห็นไหมพอ skill up อะมันจะมีสองสายไง ซี อาร์ อ่ะโอ้โคตรเท่อะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดว่า skill ให้ up อีกรอบหนึ่งเนี่ย skill หมอกจะยังอยู่หรือเปล่า คือเก๊กโคงะปกติมันจะตีระยะไกลนะแต่ถ้าเกิดว่าตีไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะเป็นการสไลด์เข้าไปฟันเว้ย เนี่ยประมาณเนี้ย อ่าทุกคนจะเห็นว่า skill หมอกจะไม่อยู่แล้วแสดงว่ามันจะต้องเลือกสายในการ up ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะดาวกระจายน้ำสิอ่า โอ้ เพราะว่าตอน skill ซี อาร์ มันจะให้เลือกระหว่าง skill แยกร่างแล้วก็ skill หมอกใช่ไหม แสดงว่า skill เนี่ยจะไปในทิศทางไหนอะขึ้นอยู่กับว่าเราอัพอะไรมา มันจะทำให้ตัวเกมมีความหลากหลายเว้ยถ้าอย่างเงี้ย สุดยอด แล้วก็มันจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวยากขึ้นนิดนึง เพราะว่า skill มันไม่ตายตัว นั่นแหละ รอเซิร์ฟเปิดอย่างเป็นทางการอะ skill ulti ว้าว ทำไรวะนะไปเล่นจริงกันเลยทุกคน เก็กคงงะเก็กคงงะเก็กคงงะเรียบร้อย ศัตรูที่พวกเราต้องเจอในคราวนี้จะมีปิกาจู คาบิกอน ลิซาดอน นก ปุกปุย ส่วนทีมผมจะมีเก็กโคงะ ฉลาม ไอ้บึก ผี ปู เดี๋ยวอนาคตผมต้องไปจำชื่อโปเกมอนแล้วแหละ เอ้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่จำเป็นก็ได้นะ
Okay.
เรียกชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ได้อยู่ Let's go อ๋อเฮ้ยฉลามน่ารักจังวะ เฮ้ยผมเข้าป่าดีกว่า เข้าป่าดีป่าวะ เข้าป่าไหม เข้าป่า ไม่อยู่เลยน่ะ เข้าป่าดีกว่า ผมเป็นตัวฟาร์มเว้ย เอ้ย เอ้า ลากหมาไปเฉย ฮัลโหล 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 เออ กูอัพมาทำไมวะเนี่ย อัพ skill แยกร่างมาเพื่ออะไร skill R ไหวหรือเปล่าวะ อันนี้ผมลองนะ เฮ้ยไหวอยู่นะ โอเค โอเคได้อยู่ สายป่าที่แท้ true ต้นเกมมาก็ลืมอัพ skill วัว ผมไม่รู้ว่าวัวไหวหรือเปล่า ลองดู เหมือนว่ามันจะใช้ทำอะไรได้อยู่นะ skill แยกร่าง ไม่เชิงว่ารับ damage นะ หรือรับวะ มันก็รับได้อยู่นะ โอเค ได้นะเนี่ย ไปทำแต้มกันทุกคน อ่า ในป่าเนี่ยมันจะมีจุด warp ด้วยนะ skill skill รัวๆไปซิตีไป ตีไป ตีไป สวยประมาณนี้ ฮิโตคาเงะมึงเกินไปแล้ว มึงเข้ามาอย่างเงี้ย มึงเกินไปแล้ว มึงเกินไปแล้ว นิดนึง ปั๊บ ปั๊บ เดี๋ยวผมอัพ skill หมอกแล้วกันทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ skill หมอก ฮะ skill หมอกน่าจะทำอะไรได้ น่าจะทำ damage หรือเปล่า ทันไหม ขอดังนิดนึงจังหวะนี้ skill R พ่นน้ำไปรัวๆ ขอเก็บลูกบอลนิดนึงเดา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 มาดิมาดิมาดิ ซี อาร์ เพื่ออะไรวะ ผมพลาดไหมเนี่ย ผมน่าจะพลาดนะ ผมน่าจะพลาดนะ ฮิวเหรอ เวลสาม เอ๊ะ ผู้เล่นใช่ไหมนะ ไม่ใช่คลิปเนาะ โห มันเก็บฮิวไปแล้วอ่ะ สวยโคตร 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 ปั๊บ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 หนี กลับบ้านเลยไม่ยอมตายอย่าคลิปอย่าฆ่ากู โอ้ไม่ โอ้ย โอ้โห X X เพื่ออะไรวะ X เพื่อดูว่าใครฆ่าหรือเปล่า ตอนนี้ลูกบอลผมไม่มีเลยอ่ะ เดี๋ยวขอเข้าป่าแป๊บหนึ่งนะ คลิปหายไปไหนหมดวะ เซีย ทำอะไรวะน่าจะทำ damage หรือเปล่า น่าจะทำ damage เป็น overtime หรือใบอะไรประมาณนี้ ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ เออเซียเข้ามาแต่ว่ามันช่วยเรื่องระยะอยู่นะโอเค skill พ่นน้ำไม่ได้ ปั๊บสไลด์เข้าไปฟันได้ไหมเออสวยประมาณนี้แล้วก็ skill ริมละกันเพราะว่าผมยังไม่เคย up เว้ยใส่ลูกบอลอ้าวไม่ได้ dunk เลยกูไปเข้าไปเข้าไปเฮ้ยจังหวะนี้ไม่มีคนอยู่นะ รีบ dunk เลยให้ไวให้ไว โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit นะ skill R ว้าว ขี่ surf เฮ้ยได้อยู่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 จังหวะนี้แหละเผลอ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 เขาเผลออย่างนี้นี่แหละ ดังไปสิวะ รอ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 หนีไม่ใช่อะไรเฮ้ยหนีทำไมล่ะ จะไปไหนโอ้โหนืดไอ้แม่ <laughs> ขาได้ไว้แต่ว่าเขาไปเก็บลูกบอลไม่ได้ ลำบากอยู่ดังเลย มันหนืดอ่ะผมเข้าไปผมเสียเวลาแน่นอนทุกคน มา อามาตรงนี้ได้อยู่แล้วก็ เสีย โอเค อัพเฮ้ยตีคีด้วยเหรอ เฮ้ยใช่ใช่ใช่ ยังได้เก๊กคงอะ assassin ที่แท้ถูกได้อยู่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 เดี๋ยวนะ L L เพื่อดู map ปั๊บประมาณนี้วิ่งไปปกปุยแกคิดเหรอว่า แกจะล่อลิซาดอนเพื่ออะไร แย่โคตรโคตรแย่โคตรโคตรเฮ้ยหรือว่า wind walk วะ เช็ด โอ้โหโคตรชิดเลยเก็บฮิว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 นั่นแหละลิซาดอนมันคือศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างเราและนายนี่นะ เราจำได้ว่าเราเป็นธาตุน้ำแต่ว่าในศึกชิงชนะเลิศเราแพ้นาย ฮัลโหล แต่ว่า มันจะไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว โอเคเพราะว่าเทรนเนอร์น่ะได้เปลี่ยนตัวแล้ว ขอ dunk ไปจังหวะนี้สวยๆ ไอ้ปุกปุยปุกปุยปุกปุยฮิวเข้าไม่ใช่ฮิวสไลด์เข้ามากด ถ้าไม่ตายเออเอออะไรก็ไม่รู้ C C R C R ใช่หรือเปล่าใช่ R R R เข้ามาจังหวะนี้สวยคาบิกอนไม่รอดไปจังหวะนี้ dunk ลูกเลย เออ เค โอ ผมคิวไปได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเกี่ยวฮิวมานิดนึงกูโดน R R หนี R หนีไม่ทำไมไม่ทำไม R เข้า R เข้าเฉยอือเดี๋ยวตีตีตีไปตีไปลุมอยู่ลุมอยู่จังหวะนี้ ลิซาดอนลิซาดอน อาพุ่งเข้ามาจังหวะนี้อย่างสวย แล้วก็ dunk dunk ไปจังหวะนี้โอ้โห ทีมเล่นดีจริงๆเลย เอ้ย ปุกปุยมาอีกแล้ว โอเค เดี๋ยว up skill ได้อีกแล้วอ่ะ กด R เออโอ้โห ฮิวเลือดเหรอวะ เก๊กโคงาเหมือนว่ามันเวลาจะฆ่าได้แล้วมันฮิวเลือดเหรอ หรือว่าโจมตีแล้วดูดเลือดอะไรประมาณนี้ โคตรโหดนะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ assassin จริงๆนะเนี่ยตัวนี้ ปุกปุยเมื่อกี้กูเห็น warp มาเหรอ เก้า ตีไป เหมือนว่าผมจะยัง control โอ้โห นกมา นกมาซีซีหนี โอเค หนีไป อย่า อย่า กลับบ้าน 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 กด R ล่นระยะทาง เฮ้ย ได้ตัวนี้มี movement การเคลื่อนที่ที่โอเคมากเลยสำหรับเก๊กโคงะ ได้หรือเปล่าฮิว โอเค ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ เพราะว่ากลับบ้านเนี่ยมันจะเป็นการฮิว แต่ถ้าเกิดว่ามาเก็บผลเบอร์รี่อย่างเงี้ยก็เป็นการฮิวได้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ สิบแปด แต้ม ผมว่าเล่นในมือถือได้เปรียบแน่เลย เพราะว่าในสวิตมันค่อนข้างจะ control การใช้ skill ยากนิดนึง ไม่รู้ว่าผมไม่ถนัดใช้อ่าจอ อ้าวทำไมอ่ะ
You win!
คือเขายอมแพ้หรือเปล่า น่าจะเป็นอย่างนั้น เอ็ม วี พี เป็นของไอ้บึกบึนนะ ใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ